ครับพี่ซ่อมเอฟเฟกนะตัวนี้ที่อาการที่เปิดไม่ติดนะตัวนี้เปิดติดละเปิดติดปกติละ นะครับ ปิด เปิด ติดปกติละ ที่เห็นไฟกระพริบเนี่ยไม่เกี่ยวนะ มันเป็นไฟดิจิตอลเวลากล้องถ่ายมันก็จะกระพริบแบบนี้นะ จะเห็นความถี่มัน ตัวนี้ เดี๋ยว test เสียงให้ดู ตัวนี้นะครับมาเข้าที่ L mono เข้า L mono ก็ออก L mono นะตัวนี้ครับ
บางคนมองว่ามันลงมาแค่นิดเดียวเองนะครับบิตคอย
in เข้า
ปกติเดิมทีเราเห็นร่วงที
in เข้า out ออกละ
30% 35% ยิ่งสมัยยุคต้นๆเนี่ยเขาร่วงกันที
ตัวนี้ยังไม่ได้ mix เอฟเฟกเข้าไป นะ
50% เรื่องธรรมดา
วิธีการใช้เอฟเฟกก็เวลา
นะเพราะนั้น
send มาเนี่ย
การที่มีการ take profit การที่มีการยักย้ายถ่ายเท
พยายามอย่าให้ไฟตัวนี้มัน peak ไม่ peak เลยจะดี
ประกอบกับ
ไม่มันไม่เหมือนกับการใช้ mix นะ
การที่ต้องใช้เวลากับกองทุน Bitcoin Spot ETF เนี่ย
mix อะ peak นิดนึงได้อะไรเงี้ย
ผมว่าเราต้องให้เวลากับมันนิดนึง
แต่เอฟเฟกเนี่ยไม่ควรให้ peak เลย
นะครับ เพิ่ม time frame dollar cost average
เนี่ย แดงอย่างเงี้ยไม่ควรเลย
ทุกสิ่งที่เราทำอยู่คือการลงทุนนะครับ
มันจะแตก ปลายมันจะแตก ไม่ควรให้แดงเพราะฉะนั้น
การลงทุนมีความเสี่ยงนะถ้าไม่มีความเสี่ยง
เอาจากเอฟเฟกไปเข้าอะไรอะ
คงไม่มีคนกวาดถนนคงไม่มีคน
ตรงนั้นอะปรับให้เยอะไว้หน่อย
ล้างรถให้เรา คงไม่มีคน
นะ นี่
ก่อสร้างสร้างบ้านให้เรานะครับถ้ามันไม่มีความเสี่ยง
mix เอฟเฟกก็เป็นอย่างนี้
ผมอาจจะต้องทำแบบเป็นคน กวาดถนนก็ได้ทุกคน้
ป อนเอฟเฟกเข้าไป
ก็
อันนี้ก็ที่พี่ปรับไว้นะก็พี่ปรับมาแหละ
อยากให้เข้าไปเป็น คนใช้เวลา
ผมไม่ได้ปรับอะไรก็เสียงใช้ได้
นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็
เสียงเพราะอยู่เนี่ย โปรแกรมที่ 22
โทรไปแซวเพื่อน
ปรับประมาณแบบนี้
เป็นสิ่งที่ผมทำกันประจำอยู่แล้วในกลุ่มเพื่อนนะครับ
delay
เพื่อนเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ สมัยประถมนะก็จะโทรแชร์กันเฮ้ยใครซื้ออะไรเท่าไหร่ใครขาดทุนใครติดดอยใครหลุดดอยนะครับ
นะครับ มีตัวนี้ยังไม่ได้ปรับเลยเนี่ย อ๋อ อยู่ที่ 22
บางครั้งบางคราวเนี่ยบางทีที่ตลาดมันน่าเบื่อ ผมก็อยากจะ เอาอะไรที่เบาสมองมานำเสนอมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเราพูดถึงคริปโตได้ทุกวันอ่านข่าวคริปโตเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ถึงจุดหนึ่งบางทีก็เลี่ยนบางทีก็อยาก
อ๋อเป็นเลเวลของ Star Effect ที่ป้อนเข้าไป ตัวนี้ใช้ดีครับ
ทำอะไรที่เบาสมองนะครับ
ตัวนี้ใช้ดีตัวนี้ใช้ดีครับ
เพื่อนๆทางบ้านหลายคนเข้ามากดไลค์เข้ามาคอมเมนต์นะครับขอบคุณจากใจนะครับผมทำเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคนจะชอบหรือเปล่า
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับพี่ เอฟเฟกตัวนี้
ดราม่าหรือเปล่านะครับ แต่มันเป็นเรื่องปก